อีคนสามแยก คำด่าตกรุ่นที่วันนี้คนโดนด่าอาจไม่เข้าใจและไม่เจ็บเท่าที่ควร ภาพประกอบบทความจาก อนุสรณ์ครบรอบ 100 ปีพณท่านจอมพล ป.พิบูลสงครามวันที่ 14 กรกฎาคม 2540 อีคนสามแยก คำด่าตกรุ่นที่วันนี้คนโดนด่าอาจไม่เข้าใจและไม่เจ็บเท่าที่ควร อีคนสามแยก เป็นคำด่าในสมัยหนึ่งแต่คำด่าว่า สามแยก ในสมัยนี้อาจมีปัญหาว่า สามแยกไหน เพราะเดี๋ยวนี้มันมีเยอะเหลือเกิน สามแยกเกษตร สามแยกท่าพระ สามแยกไฟฉายและอื่นๆ แต่ก่อนนี้ไม่มีหรอกครับเพราะมันมีสามแยกเดียว คือสามแยกตรงหน้าโรงหนังนิวโอเดียน หรือที่เรียกกันในภายหลังนี้ว่า สามแยกเฉลิมบุรี ปัจจุบันคือสามแยกเจริญกรุง นี้แหละครับเพราะถนนแต่ก่อนนี้ไม่ได้มีตัดผ่านกันมากมายเหมือนอย่างเดี๋ยวนี้ อันจะทำให้เกิดสามแยกขึ้น สามแยกนี้มันเกิดขึ้นก็เพราะในสมัยรัชกาลที่ 4 ท่านตัดถนนเจริญกรุงผ่านตลาดนอยอ วัดตะเคียน วัดมหาพฤฒาราม บ้านทวาย บ้านใหม่ วัดพญาไกรไปถึงบางคอแหลมถนนไปสุดตรงริมแม่น้ำตรงบางคอแหลมจึงมีชื่อใหม่เกิดขึ้นว่า ถนนตก และเพราะเป็นสายแรกและสายใหม่ ฝรั่งจึงเรียกนิวโรด และเมื่อสมัยรัชกาลที่ 5 ท่านตัดถนนเยาวราชไปจดกันเป็นที่ชายธงอีตรงหน้าโรงหนังนิวโอเดียนนั่น จึงเกิดเป็นสามแยกขึ้น ภาพ รถรางจอดบนถนนเจริญกรุง ใกล้เสาไฟฟ้าภาพจากหนังสือสยาม 1913 โดยวอลเตอร์อาร์มสตรองเกรแฮม อย่างไรก็ตามต่อมาจะเพื่อให้กระชับแน่นอนขึ้นหรืออย่างไรไม่ทราบ ก็มีคำ ประดู่ มาต่อท้ายเป็น สามแยกต้นประดู่ ทั้งนี้ก็เพราะมันมีต้นประดู่ต้นหนึ่งอยู่อีตรงที่เป็นธนาคารเอเชีย ปัจจุบันคือธนาคาร UOB ต่อมาก็เรียกกันไปอีกอย่างคือเรียก สามแยกเฉลิมบุรี ปัจจุบันคือสามแยกเจริญกรุง ก็เพราะมันมีโรงหนังเฉลิมบุรีอยู่ตรงนั้นนั่นเอง จะว่าที่เปลี่ยนไปเพราะต้นประดู่ถูกโค่นหรือตายไปแล้วก็ไม่เชิงเพราะเมื่อหลังสงครามโลกครั้งที่สองนั้นผมมาดูหนังที่เฉลิมบุรียังเห็นต้นประดู่อยู่เลย และโรงพักสามแยกเป็นเรือนไม้ก็ตั้งอยู่ในบริเวณนั้นด้วย คงจะเป็นเพราะว่าโรงหนังเฉลิมบุรีมีกิจกรรมที่โด่งดังเป็นที่สะดุดตาคนรุ่นใหม่มากกว่า แต่คนรุ่นเก่าอย่างเช่นพระยาอนุมานราชธนท่านก็ยังเรียก สามแยกต้นประดู่ อยู่ หนังสือฟื้นความหลังของท่าน อันที่จริงโรงหนังเฉลิมบุรีนี้ก็เพิ่งมาเปลี่ยนเอาในยุคเฉลิมกรุงนี่เอง จะเห็นว่าโรงหนังต่างๆในยุคนั้นจะมีคำเฉลิมนำหน้ากันไปหมด เฉลิมนคร หัวถนนวรจักร เฉลิมเวียง บางรัก เฉลิมธานี นางเลิ้ง เฉลิมโลก ประตูน้ำถนนเพชรบุรีตัดใหม่และสะพานลอยทับไปเสียแล้ว เดิมของเขาชื่อ สิงคโปร์ คู่กับปีนังที่บางลำพู หลักฐานที่หลงเหลือให้เห็นอยู่ก็คือ ร้านขายลอดช่องสมัยใหม่ที่ทำด้วยแป้งมันสำปะหลัง อันตั้งชื่อตามโรงหนังว่าร้าน สิงคโปร์โภชนา ยังมีอยู่ตรงปากตรอกโรงหนังด้านธนาคารเอเชียใกล้กันกับร้านยาขมคั้นกี่น้ำเต้าทองนั่นแหละ เป็นธรรมเนียมอย่างเหลือเกินละครับ ย่านโรงหนังนี้ที่จะต้องมีร้านค้าต่างๆ ตั้งชื่อตามโรงหนังโรงหนังสิงคโปร์นี่ก็เหมือนกันพอเปลี่ยนชื่อมาเป็นเฉลิมบุรีแล้วก็มีร้านค้าตั้งชื่อเลียนแบบเป็นแถว เฉลิมบุรีโภชนา เอ่ย เฉลิมบุรีซักแห้ง เอ่ยและอื่นๆ ร้านซักแห้งฟอกหมวกลับเป็นดงเลยที่แถวนั้น ขอย้อนกลับมาสามแยกอย่างเดิมไม่ได้เกลื่อนแต่โรงหนังนะครับ สำนักโสเภณีก็เกลื่อน ยิ่งกว่าโรงหนังเป็น10เท่ากระมังมีทั้งสำนักของคนจีนและคนไทยสำนักของคนไทยนั้นจะเป็นของใครบ้างมิได้มีใครบันทึกไว้ จะรู้ได้ก็แต่สำนักของยายแฟงเพราะยายแฟงแกทำมาค้าได้แกก็เอาเงินมาสร้างวัด จึงได้มีหลักฐานเหลือมาให้รู้และวัดที่แกสร้างนั้นแกก็มิได้ตั้งชื่อ ชาวบ้านก็เลยเรียกตามชื่อของแกว่า วัดใหม่ยายแฟง แล้วภายหลังจึงได้มาตั้งชื่อกันเพราะว่า วัดคณิกาผล ซึ่งก็มีความหมายว่าประโยชน์ที่ได้จากนางคณิกา ภาพ รูปหล่อ ยายแฟง ผู้ออกทุนทรัพย์ให้สร้าง วัดคณิกาผล ภายในอาคารหลังอุโบสถวัดคณิกาผล เพราะในพื้นที่สามแยกมันมีกิจการเช่นนี้ดกดื่นนั่นเอง จึงได้เกิดคำ อีคนสามแยก ขึ้นวลีนี้เขามีเป็นชุดของเขานะครับ ล้วนความหมายเดียวกันทั้งนั้นคือ อี number one อีขันล้างก้น อีคนสามแยก ข้อมูลนี้ได้จากอาจารย์จุลทัศน์ พยาครานนท์ ความจริงจุดกำเนิดของมันคงจากต่างวาระกัน แต่เนื่องจากมันสัมผัสคล้องจองกันจึงได้จับมาเข้าชุดกัน พึงสังเกตว่าคำ number one นั้นเป็นคำฝรั่งอยู่แต่ก็ไม่ได้ผิดยุคสมัยเพราะสามแยกเกิดขึ้นเมื่อสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อมีถนนเยาวราชและในรัชกาลที่ 5 เราก็รู้ภาษาฝรั่งกันแล้วพระยาภาสกรวงศ์พรบุญนาคท่านแต่งโคลงกลอนก็มีภาษาฝรั่งปนแล้ว Number one ก็คือ number หนึ่งเมื่อเป็น number หนึ่งเสียแล้วจะเปรียบไปก็เหมือนท่านสมภารใครเข้าวัดมาท่านนิมนต์องค์เดียว ก็ต้องถูกท่านสมภารต่อเมื่อต้องการหลายองค์นั่นแหละ จึงจะเฉลี่ยไปตามบรรดาลูกวัดเช่นนั้นก็อย่าได้สงสัยเลยว่า number หนึ่งนั้นงานจะไม่ชูกกว่าคนอื่น ขันล้างก้นนั้นก็ในโอ่งอ่างหรือถังสำหรับใส่น้ำราดส้วมหรือ ล้างก้นนั้นน่าจะมีสักกี่ใบร้อยคนพันคนเข้าไปก็ไอ้ใบเดียวนั่นแหละรับใช้ นับว่าแสบกว่าคำอื่นๆ คำนี้ต่อไปคงมีปัญหาเพราะสมัยนี้ คนไม่ล้างก้นกันแล้ว เพราะฉะนั้นคำว่า อีคนสามแยก ก็เห็นจะไม่ต้องบรรยาย แต่คำเหล่านี้มันสูญไปเสียก่อนคนรุ่นเรา เราจึงไม่ได้ยินกันแม้คำ อีสำเพ็ง เดี๋ยวนี้ก็น้อย ที่ยังหนาหูอยู่ก็คือ อีดอกทอง แอละก็มักย่อไปเหลือแค่ อีดอก